โอ้ยอยากได้คันนี้ อยากได้คัน นี้ทำยังไง
I want a pink one like that.
ทำยังไงถึงจะได้คันนี้ อ่ะ
Hank, do you want to? Looks like a.
ไก่มาตั้งหัวมัน
อากาศดีมาก ยีเด็กคนนั้นมันทำอะไร อากาศดีมาก เป็นหวัดแล้วคัดจมูกแล้ว Yeah, go go first. <laughs> เธอไม่กลัวได้ไงก่อน ของเล่นเยอะไม่ไหวแล้ว โห มีสวนแบบมีฟาร์มวัวคอกวัวด้วย
ถ่ายข้างหน้ามันจะเห็นหมู
เราจะเดินไปดูเป็ดทางนู้นกัน อากาศดีไม่ไหวแล้ว ลมแรงไม่ได้ทาลิปเลยเพราะว่า อากาศมันแห้งจนแบบกลัวการทาลิปสี เพราะว่าทาไปใช่ไหมพอมันแห้งแล้วมันก็จะลอกลอกเป็นขุยๆแล้วมันก็จะแบบไม่สวยอะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นปากแบบสีอย่างนี้ไปเลย จบแล้วก็เน้นลิปมันรัวๆตอนนี้ เออรสดูสิ นู้นน่ะ โอ้ยน่ารักมากดูสิ คือแบบ น่ารักอ่ะ นี่ก็มีเตาบาร์บีคิวด้วย
เอามาลูกเอามา
แล้วแม่ก็มาทำเรือให้น้อง ทำแพปะ
อืม
<laughs> บรรยากาศดีมากแบบว่า บรรยากาศดีจน ไม่ต้อง หันหาอินเทอร์เน็ตอะไรเลย คือธรรมชาติคือดีมาก
Can you make a slingshot?
Make what?
A slingshot.
I don't know how to make it. And I don't even know what is slingshot.
Oh, slingshot. And then you can shoot it.
I think I know what it is. อุ้ยลอยจริง
Maybe we should put that on. Ah, my bottom.
Careful.
My.
ได้ไป
อืม
โลกคิดอะไร
But I can go there though.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไป มันชื่ออะไรนะนี่ Austin Lake Central ใช่ไหม เราจะเข้าไป Austin Lake Central ทำไมกล้องมืด นี่ ว้าว so cute น่ารักจัง อะไร yummy อ๋อชีสชีส โอ้ย mud cake อันนี้น่ากินยัง เอาอะไรอ่ะ ไม่เอาอะไร แอปเปิล โอ้ยอันนี้น่ากินเนาะ
อันนี้ชีสเค้ก
หรอ
ถ้าชีสเค้กเราไปซื้อเป็นก้อนแล้วเรากินทั้งบ้าน เพราะว่าที่บ้านก็มักกินชีสเค้ก
อืม โหยน่ากินไม่ไหวแล้ว
น่ากินอีกแล้วเธอนี่
น่ากินแต่พอกินจริงๆแล้วก็คือกินไม่หมด คือกินแบบอยากเจอชิมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนึกออกปะ <gasps> อุ้ยเขาขายดอกไม้อุ้ยเธอฉันชอบไอเดียนี้มากเขาวางผลไม้บน เออเนี่ยน่ารักมากเธอดูดิเขาเอาแบบมาวางเป็นชั้นวางแบบ feel ต้นไม้อ่ะอุ้ย น่ารักจัง ดอกไม้อุ้ยสวย ขนมอะไรเนี่ยเธอ น่ารักจัง ขนมปัง <laughs> เออ
ชีสเค้กโอเค
feel เอาไปกินเล่นอย่างงี้ไหม
แม่ก็ทำอยู่แล้ว
ใช่ไหม โอ้ยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สดมาก8 ดอลลาร์บลูเบอรี่ที่เคยเห็นจะประมาณ5-6 ดอลเว้ยอยู่นี่คือ8 ดอลลาร์บลูเบอรี่ขนาดกล่องเท่ากันนะคะ ไปหาน้องกันมาจ้ะเข้ามา เธอจะเอาอะไร แม่น้องเอาขนมมาให้น้องเปล่า เลือกเอาให้อันนึง You can choose one โอเค อันที่เหลือเอาไปเก็บ อันนี้อะไรทำไมน่ารักจัง น่ารักเวอร์ เธอตุ๊กตาน่ารักไม่ไหวเลย อ้าวน้องน่ารักมาก น่ารักอ่ะ กดตรงกลางได้ด้วย นี่บาร์บีคิว
บาร์บีคิว is good one นะ
yeah โบดอันนี้บลู you เคยกินแล้วบาร์บีคิวไง
อันนี้มัน salty
I like salty.
โอเค salty
again
I like salty.
เอ้ย <gasps> อากาศดีมากอากาศวิวสวยมากตรงดูสิเธอ ได้อะไรอะเธออะ
I got candy that you spray on your tongue and changes your tongue color.
<laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ DÔM คาเฟ่นะคะ แวะมาหาอะไรจิบกิน ในร้านกัน โอ้ ร้านก็คือดีมาก
Mom, can I have a chocolate milkshake?
Yes, you can.
Yeah. Do you want a milkshake, right?
นี่พี่แป้ง
There's either vanilla, banana, chocolate, strawberry, or spearmint.
No, thank you. Maybe with tea.
<gasps> It looks like all around the world.
เออ คือสวยมาก So big.
Yeah.
What would you like?
Can I have a coffee twist?
A coffee twister?
Can we choose the milk?
What was that? Sorry? Oh, the milk? Yeah, no problem.
Yeah. Can I choose be a oat milk, please?
Oat milk? Yeah.
Yep. โอ้ ย
We got a chocolate happy face.
อ้ำอ่ะกินอ้ำกินเลย
Oh God, no.
How is it?
Really good.
ขอชิมด้วยได้ไหมอ่ะ
It's hard, really hard.
Not hot, it's very cold.
I said hard. That is hard.
อ๋อเราจะ say hot
กัดนิดเดียว กัดนิดเดียว
มันไม่ออกค่ะ
นั่นในเมนูเอามาดูสิพี่แป้ง
โอเค I'm give up. อ้าว คือแบบสวยมาก ของหนูอร่อยไหม
อันนี้ oat milk เหรอเนี่ยให้น้อง
Mm-hmm. I don't have any cream.
อุ้ย
ตักครีมใส่ให้น้อง
See?
ก็ไอ chocolate milkshake เนี่ยมันก็ทำอย่างนี้
อ้ามอุ้ยอร่อย
Thank you.
สวยมาก
What coffee tastes like?
สวยมากของแม่เป็นอะไรอ่ะ
หนาว
<laughs> อืมคุณแม่กับกาแฟ
หนาวหนาว หนาวปากแหลมันแล้ว
<laughs> อร่อยไหม
Yeah, what is that?
ของแม่เป็นอะไรนะ
คาปูชิโน่
What is that?
อร่อยไหมอันนี้
อร่อย แม่กินแต่ครีมมันตักข้างล่างไปด้วยเดี๋ยว
Hey, that's raw sugar.
อันนี้มันคืออะไรนะ
You should mix it in first.
Coffee twist ของน้องหวานมาก
Really?
อืม
<laughs>
Mm.
โอ้มาอีกแล้ว
อันนี้คือ snack
อืม
before dinner เสร็จ
How's it?
Haven't tried it.
ผับแซนด์วิช
อืม
Good?
อืม
What does it have in it?
นี่เหรอ โอ้สวยมาก
ของโพสออฟฟิศมันบ่
feel เมืองเก่าเลยอ่ะแบบคือดือเวอร์
ถ่ายโดมไม่ยังถ่ายโดม
courthouse ตรงนั้นเหมือนเมืองเก่าเวอร์เออ
ถ่าย
ทุกอย่างดูโล่งมากแบบเธอนี่เมืองร้างหรือเปล่าจริงๆวันนี้วันอาทิตย์ ว้าว สวยมากบรรยากาศดีมาก ดีอ่ะ น้ำก็คือเข้าธีมมาก <laughs> โอ
ดูสิพี่แป้งดูสิ
้ สวยมาก สวยมากทุกคนไปเดินสะพานกัน น้องมาทำอะไร โอ้ ตอนนี้คือเราอยู่เขต Pinjarra นะทุกคนแป้งรู้สึกว่า Pinjarra มันเป็นแบบ feel เหมือนเมืองเก่าอ่ะมันดูแบบมันดูสถาปัตย์อะไรมันดูเก่าๆมันดูเงียบสงบแบบหรือเป็นเพราะวันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่แน่ใจทุกคนเฮ้ยเด็ ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะสร้างอะไรเลยข้างหลัง เราเดินกลับ อุ้ยใครเอารถเข็นมาทิ้งตรงนี้ดูดิ โอ้บรรยากาศดีไม่ไหวแล้วดูสิ บรรยากาศดีมากเลย ว้าทุกคนอันนี้คืออยากจะบอกว่าเราอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบไม่เคยชอบห้องน้ำที่ไหนเท่าที่นี่คือ นี่จะเป็น vlog แรกที่แบบมาถ่ายห้องน้ำให้ดูด้วยของสาธารณะจะพาไปดูข้างนอก ดูดิ คือมันมีความแบบเธอดูสิ ดูดิแล้วเราก็ออกมา บรรยากาศดีมากเหมาะกับการปิกนิกเนอะเตาปิกนิกเอ้ยเตาย่างอีกแล้วแล้วก็มานั่ง อุ้ยดีอ่ะ สวนสนุกอีกแล้ว park ใหม่ คลิปนี้เราไป park กันถึง2ที่เลยทีเดียวเชียว คือที่ออสเตรเลียเนี่ยคือแบบมีสวนสาธารณะมี park แล้วก็มีแบบเนี้ยให้เด็กให้ทุกคนเล่นเยอะมากนะคะ เออ ออกมา
Oh, so that means go across.
อ่ะลองมายืนอันนี้ดูซิเธอจะสูงเท่ากับอันนี้ไหม ไม่ถึง <laughs> nearly 120
<laughs>
โอ้ยกลมกลืนกับธรรมชาติมากคือแบบ เป็น park ที่ใหญ่อยู่เด้อทุกคนตรงนี้ ของเล่นอีกแล้ว อันนี้คือกลมกลืนมากถ้าไม่สังเกตคือไม่รู้เลยว่าแบบมีที่ปีนตรงนี้ด้วย บริษัทเธอมาเล่นสวิงไหม อ่ะไป
Three.
เออ อีกข้างหนึ่ง
เริ่มมืดแล้วนะคะ ไปเล่นสนุกสนานเลยย้อนวัย นี่เราจะมาดูภาพวาดกันตรงนี้ค่ะทุกคน คือแบบภาพวาดตรงนี้ภาพวาดสวยมาก ดูดิ สวยเนาะ สวยมากเลย
Can you show it to me now, Pang?
ตอนนี้มานั่งรอสั่ง honey chicken อยู่นะคะ โอ้ยมาคาร่าเลอะเหมือนผีเลย
Can I see? Can I see? Can I see?
Oh my god.
She looks like a monster. She looks like a monster.
You know what the princess said? I never ever.
Hello, Pang. These fish are so cool. You should see them. You see? There's gold, gold, white, black. Oh, look at that one.